กดอัดยังเนี่ย speed ห้าสิบ F หนึ่งจุด F ไม่รู้ก็ก็ตามนั้น ไอ เอส โอ
เออปรับเป็นสองร้อย
สองร้อยโอเค โอ้ยเก่ง สวัสดีครับ วันนี้ผมนายวิศรุตจาก M Family ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำไมค์ ยู เอส บี Type C กันนะครับ ซึ่งเจ้าตัวไมค์เองเนี่ย ปกติแล้วจะเป็นไมค์ที่เป็นหัวแจ็ค สามจุดห้า แต่คราวนี้เนี่ย ผมมองว่าถ้าสมมติว่าไมค์ที่เป็นหัวแจ็ค สามจุดห้า เนี่ย มันจะต้องมาต่อยุ่งยากมากในการต่อเข้ากับตัวมือถือใช่ไหมฮะ กว่าจะต่อเข้ามือถือต้องมีสายแปลง สายแปลง แล้วก็มาต่อเข้ากับตัวไมค์ครับ การต่อสัญญาณมันก็จะ drop ลงไม่มากก็น้อยนะครับ นอกจาก drop แล้วก็ยังต้องเกะกะอีกนะครับ หรือแม้กระทั่งเกิดอุบัติเหตุ เราดึงสาย เผลอๆ มันก็หลุดมาทั้งยวง บางทีมันก็หลุดบางอัน มันก็ไม่สะดวกใช่ไหมครับ การใช้งานมันก็ไม่สะดวก ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเป็นไมค์ที่เป็นหัว ยู เอส บี Type C เลย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่โทรศัพท์มือถือก็จะ ยู เอส บี Type C กันหมดแล้วนะครับ สะดวกมาก เราไม่ต้องต่อสายอะไรเลย ไม่ต้องไปซื้อเสียตังค์ซื้ออะไรทั้งสิ้นนะครับ เสียบใช้งานได้เลย ผมคิดว่าไมค์พวกนี้ใช้งานได้สะดวกมาก การทำ vlog โดยมือถือก็จะต้องมีการใช้ไมค์เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในเสียงคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือไมค์ที่เป็นกิ๊บหนีบเสื้อ เจ้าตัวไมค์กิ๊บหนีบเสื้อเนี่ยถามว่าดียังไง เวลาเราอัดเสียงเสียงที่ได้จะสม่ำเสมอ เพราะว่าเวลาเราหนีบที่ตัวปกเสื้อเนี่ยเสียงเวลาเราหันซ้ายหรือหันขวา เสียงมันก็จะยังอยู่ระดับนี้ แต่ถ้าเมื่อเราใช้เป็นพวกไมค์แบบ shotgun หัวแบบนี้เนี่ย เวลาเรา move แต่ว่าเราพูดเสียงมันก็แตกต่างกันแล้ว เอาละ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัวไมค์สาย ยู เอส บี Type C ที่ร้านผมขายเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เสียงที่ได้เป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันครับ ครับ นี่ก็คือไมค์ ยู เอส บี Type C นะครับ ที่เป็นหัวเลย เราเสียบไปได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องลง driver ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ใช้ได้กับทุกตัวซอฟต์แวร์ที่เราใช้งานนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมกดอัด record แล้วนะครับ นี่คือเสียงของเจ้าตัวไมค์ Lumix จี แปดสิบห้า เป็นเสียงที่ได้จากไมค์หัวกล้อง และตอนนี้เสียงที่ได้คือไมค์จากไมค์ ยู เอส บี C ที่เสียบเข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือ Mi เก้า ครับผมใช้เป็นโทรศัพท์ Mi เก้า ซะส่วนใหญ่นะครับ เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ นี่คือการพูดโดยปกตินะครับ แล้วก็ไม่ได้ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ แอปผมก็ใช้เป็นแอปโทรศัพท์ ไม่ได้เป็นแอปปรุงแต่งใดๆนะครับ หรือเป็นแอปเฉพาะทาง เป็นแอปจากตัวโทรศัพท์ที่มาเลย เสียงเป็นยังไงบ้าง ลองพิจารณากันดูนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอก ก็ให้ดูกันไปเลยว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะฟึดๆให้ดู จะได้ทราบครับว่าเวลาเรา test ไมค์เราใช้วิธีการเกาไมค์เราจะได้รู้ครับว่าตอนนี้มันติดแล้วนะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเสียงที่ได้จากโทรศัพท์มือถือมีเก้าเสียงที่ได้เป็นยังไง เราไปฟังกันดูครับ เอาล่ะตอนนี้ผมอัดเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเสียงที่ได้จากเจ้าตัวไมค์บน หัวโทรศัพท์มือถือยี่ห้อมีเก้านะครับ เสียงที่ได้เป็นไงลองไปเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าเสียงจากเจ้าตัวไมค์กับเจ้าตัวไมค์บนโทรศัพท์มือถือแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เราจะได้ทราบครับถึงการใช้งานเพื่อที่จะไปตัดสินใจว่าเราควรใช้แบบไหนและแบบไหนที่ดีกว่านะครับนี่ก็คือเป็นคลิปเปรียบเทียบให้ดูครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะดูวิธีการที่มีการเชื่อมต่อสาย เป็นยังไงบ้างลองดูครับ ผมจะต่อเริ่มจากตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะเสียบเข้าไปเลย ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ ได้ทั้งแจ็ค สามจุดห้า นะครับที่เป็นไมค์แล้วก็ ยู เอส บี Type C ที่ชาร์จเข้าไปด้วยได้ครับแล้วก็หลังจากที่เราต่อเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องใช้พวก ไมค์ที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า เสียบเข้าไปนะครับก็ไปอย่างนี้ ครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองอัดครับจากเจ้าตัวไมค์ที่เป็น สามจุดห้า กันว่าเสียงที่ได้เป็นไง ตอนนี้คือเสียงไมค์จากหัวกล้อง จี เอ็กซ์ แปดห้า นะครับ เดี๋ยวผมกดอัดแล้วลองดู เรียบร้อยครับ ตอนนี้เสียงที่ได้เป็นเสียงที่ได้จากไมค์ ที่เป็นหัวแจ็ค สามจุดห้า ผ่านสายแปลงเสียบเข้ากับตัวกล้องมี่เก้าของผมนั่นเองนะครับ เสียงที่ได้ลองทดสอบกันดูลองฟังกันดูนะครับ อันนี้คือผมพูดปกตินะครับ ทั้งต้นคลิปยันปลายคลิป พยายามเสียงให้คงที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ลองเทสให้ดูเพื่อที่จะเป็นการตัดสินใจของลูกค้าเองนะครับ ว่าเวลาเราซื้อเราเลือกใช้ เราควรซื้อเราควรเลือกใช้หรือไมค์ลักษณะต่างๆ การใช้งานแตกต่างกัน และ ทุกอย่างนี้ ทำทุกอย่างให้เหมาะสมกับเราให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ โอเคครับ และคลิปนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ลาไปด้วย system ที่ผมใช้ปัจจุบันนั่นคือ Micromica Boom ดี เอ็กซ์ ทู นะครับ ซึ่งมี หนึ่ง ตัวรับ สอง ตัวส่ง แต่ผมใช้แค่ หนึ่ง ตัวส่งนะ แล้วก็ใช้เจ้าตัวสายที่ต่อจากตัวรับเข้าไปสู่ตัว โทรศัพท์มือถือเลย เสียงที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดปุ่มไลค์ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนผมเพียงแค่กดปุ่ม subscribe เท่านี้คุณก็สนับสนุนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ